ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดเชิงเขาสระบุรีนะครับ ก็มาครอบครัววันนี้ มาเที่ยวกันพาน้องนิรตามาเที่ยว วันนี้ก็มาถึงแต่เช้าเลย ถึงแต่เช้า เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆ เข้าไป ชม ข้างในวัดกันนะอันนี้ก็มาจอดอยู่ที่ลานจอดรถด้านนอก ครับก็สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านครับ มากับครอบครัววันนี้มาเที่ยววัดเชิงเขาพาหลานสาวนิรตามา ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเลย หลานสาวนิรตาคนสวย กำลังจะกินข้าวโน่น ดีใจไหมฮะ วันนี้ก็มาเที่ยวกัน ก็มาถึงแต่เช้าเลยมาถึงที่วัดแต่เช้าเลยเนี่ยให้ชม โอ้วัดอยู่ด้านโน้นครับก็ขึ้น เขาไหลเขาไปนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ให้ น้องนิรตาเขากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวถึงจะออกเดิน เข้าไปในวัดกันอ้าวมีสมาชิก มาต้อนรับแล้ว <laughs> น่ารักเลย สองตัวเลยมาทำความรู้จัก ลานจอดรถกว้างนะครับก็มีที่จอดรถ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะได้เดินเข้าไปทางด้านโน้นครับ ที่วัด พระธาตุเชิงเขา บรรยากาศร่มเย็น นี่ก็ฝนตกไปใหม่ๆนะฝนตกไปใหม่ๆ เดี๋ยวจะเดินไปใน ทางไหนก่อนดี เดี๋ยวรอดูก่อนครับให้น้องเนตา กินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกเดินก่อน กำลังจะกินข้าว นี่ครับ คนสวยของเรา น้องนิลตา พอดีก็เห็น น้องหมาเขาชอบมาก เรื่องน้องหมาน้องแมวนี่ชอบจังเลย เขาชอบมากเลยแหละ เห็นน้องหมาลงมาแล้วคงหยุดกินข้าวแล้วล่ะ ใช่ไหมหนูอะ กินข้าวไหม กินข้าวต่อไหมหรือจะไปแล้วเนี่ยอะจะออกเดินแล้วนะ ครับออกเดินเลยนะครับตอนนี้ก็จะพาเดินขึ้น ไปบน ข้างบนกันแล้วนะครับ โอ้มีน้ำตก สวยด้วยนะครับหลานสาวชอบเลยครับชอบเลยตอนนี้ยังอม จุ๊บอยู่เลยครับ นี่ตรงนี้เป็นน้ำตกลงมานะครับโอ้ดูสวยครับสวยมากเลยบรรยากาศดีมากนะครับ อาคารผลิตภัณฑ์น่าจะอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นบนก็ดูก็ลื่นหน่อยนะครับลื่นหน่อยก็ระมัดระวังหน่อยในการเดิน เป็น ซุ้มประตูทางเข้าโทษนะครับ <laughs> เป็นซุ้มประตูทางเข้า เย็นดีมากเลยครับอากาศเย็นดีมากเลย โอ้ลื่นหน่อยครับทางขึ้น พอดีฝนตกมาแต่เช้าเลยฝนตก ก็บรรยากาศเย็นดี นี่ครับก็มีน้ำตกตรงนี้อีก สวยมากเลยโอ้ทางเข้า <coughs> อาคาร โอ้สวยมากครับ
โอ้เราอยู่ใกล้ๆเรายังไม่มาเลย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเข้าไปชมข้างในกันนะครับไป กราบไหว้ องค์พระท่าน
เป็นถ้ำด้วย ไฟมันดับแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงแต่เช้า ยัง ไม่มีใครเข้ามา
เขาบอกมี
เข้ามาดู ก็มีช่องลิฟต์ขึ้นด้านนี้อยู่ ตอนนี้ ขึ้นได้แล้วมั้ง
เพราะว่าถ้าไปเดี๋ยวเราค่อยลงตรงที่มันเป็น
เวลาลงมาเราต้องเดินลง
ใช่เดิน
มันจะลื่นหรือเปล่าไม่รู้
จะลองดู
ขึ้นได้
มันยังไม่เปิด
แต่นี่เราขึ้นลิฟต์ น้องเนื้อตาครับอยู่ก็มามิ ขึ้นลิฟต์แล้ว
ขอบคุณค่ะ ชั้นสามชั้นสอง ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
เราอยู่ที่ชั้น
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นห้าก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยลงมา
กดต่อไหม
เดี๋ยวเขาก็ปิดให้
ไม่ ปิดให้
ใจเย็นๆค่อยๆชั้นห้าไปดูชั้นห้าก่อนแล้วค่อยมาอยู่ชั้นสี่ชั้นสาม เขาบอกอยู่มีอะไรบ้างมีชั้นสองชั้นสองมีอะไรอะน้ำตก
อ๋อนี่อยู่
ใช่ นั่นไง
ชั้นหนึ่ง
มีห้าชั้น
สองสาม
ทั้งหมดมี5ชั้น
มีห้าชั้น เป็นไงลูกไป
ไปเลย
เป็นไง เนี่ยไปตอนเช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น5เนาะครับโอ้บรรยากาศด้านนอกดูสวยงามมาก ทิวทัศน์วิวสวยเลย
คิดถูกแล้ว
กลางร่มเลยกลางร่มเลย
ไปฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเนาะ
ชมมาชมวิว
นี่ขึ้นมาข้างบนนี้ก็วิวสวยมากเลยครับมองเห็นได้ไกลมากเลย
มีเขาด้วย
ขึ้นลิฟต์มีอดเวียนหัวเลย
มีบ้านเต็มไปหมดเลย ไหน ไม่ไงเหรอ
อืม
มีบ้านเต็มไปหมดเลย
ครับก็มองเห็นตัวเมืองสระบุรีได้หมดเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนชั้น5นี่ยืนอยู่ชั้น5ครับ
สระบุรีว่างคือสระบุรี
มองเห็นได้ชัดเลยไปได้ไกลมากเลยสุดสายตาของเราเลย นะครับในตัวเมืองสระบุรีนี่ก็มองเห็นหมดทุกจุดเลย มองเห็นทิวทัศน์สวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างในองค์เจดีย์กันองค์เจดีย์สวยงามเลยนะด้านบนนี้ถ้าขึ้นมามองจริงๆแล้วสวยงามมาก เมื่อก่อนก็เห็นแต่เราวิ่งผ่านทางนะก็จะมองเห็นองค์เจดีย์ แต่ไม่ได้เข้ามาแต่วันนี้มีโอกาสได้เข้ามากันแล้วนะครับ นู่นครับน้องเนตาไปก็ไม่มีเขา วันนี้มามีพามาเที่ยว ตรงนี้ก็มี องค์เทพ ให้บูชานะครับ องค์เทพประจำวันนะครับก็มากราบไหว้ขอพร ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีองค์เทพ ล้อมรอบอยู่ด้านนอกของ องค์เจดีย์ ก็วันนี้เรามาแต่เช้าครับก็ยังไม่มีเพื่อนๆมาเนาะเรารีบ มาแต่เช้าเลยก็ว่าจะไปสองที่อีกที่หนึ่งก็ว่าจะไปนู้นเนาะวัด มณีวงศ์ จะไปเที่ยวชม วังพญานาค แต่ก็มาที่นี่ก่อนนะ ก็อยากจะมาเห็นที่นี่ เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ คนเก่ง สวยไหมสวยไหมขึ้นมาอยู่สูงเลยชั้น5เลยนะลูก เดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในมาไหว้ นั่น พระ ใหญ่เนาะครับ ประธานที่นั่งอยู่ด้านใน จะไป ขอพานพุ่มเอา ดอกไม้ธูปเทียนกันลูก ดอกไม้ธูปเทียนก่อนไหว้องค์พระขอพรองค์พระท่านก่อนนะ
เดี๋ยวให้เจนนี่นั่งนี้ก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวให้หลานสาว
ให้
ขอพรก่อน
เจนนี่นั่งนี้ก่อนเดี๋ยวนี้จะตั้งกล้อง
เดี๋ยวจับหน่อยเดี๋ยวจับหลานสาวหน่อยเอาหลานสาวไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวมามิ
ครับตอนนี้เขามานั่งอยู่หน้าองค์พระ ใหญ่แล้วเนาะครับ จะมาขอพร พระองค์ใหญ่สีทองสวยงามมากเลยนะครับก็พาเข้ามากราบไหว้ขอพรที่ ใน องค์เจดีย์ ก็ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรตรงนี้นะครับ ก็ปิดทองท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอพรท่านแล้ว ก็จะให้เพื่อนๆได้ชม วิวรอบๆนอกกัน